กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องบักแหบกับรจนะชาแนลเลยพี่น้องวันนี้ก็ได้ลาบพี่น้องลาบเลียด ลาบเลียดแห้งๆอย่างน้อยพี่น้อง ก็ได้ซุปหน่อไม้เลยพี่น้องครับ บรรยากาศก็จะเป็นฮอดแห้งพี่น้องเอ้ย ถ้าจะเป็นหมุนยกแก่อะไรมื้อนี้ก็วันหยุดแล้วพี่น้อง นี่ก็ ข้าวเที่ยงเลยพี่น้อง เอามาพี่น้องครับข้าวเหนียวสองห่อนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวห่อละสิบห้าสิบห้าบาท มาคิดฮอดบ้านเด้อเนาะ เอามาพี่น้อง ใส่เหมือนกันพี่น้องซุปหน่อไม้ครับ ไอ้ ลาบพี่น้องลาบ ลาบขม ลาบเลียดลาบขมมันพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องบักแหบ กับรจนะเลยเด้อพี่น้อง ใส่เข้าไปคำแย่งอยู่พี่น้อง ซุปหน่อไม้พี่น้อง เขาไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเฮ้ยซุปหน่อไม้เลยพี่ก็กินยาก โอ้ผมปีปีคือบ่ได้เราพี่น้องเผ็ดได้ เป็นนี่ก็เผ็ดเพราะยังแล้ว แล้วก็ไปคำนี้พี่น้อง คำน้อยบ่แซ่บหรอก พี่น้องทำยังไงเลยได้มันเข้าไปเลย ก็จะไปหลอกมัน ดูคำสุดท้ายของเราพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาตก ลองกินแค่ไม่ลองโอ้แซ่บขนาดเลย พอเลยพี่น้อง พอเลยครับ จะทำนี่ก่อนนะพี่น้องมาเลย มันถ้าอะไรก็ดีมันก็จะยาวก็ดีพี่น้องจะจะอิ่มเนาะ มันจะยาวพี่น้อง ให้พี่น้องเบื้องพอเป็นพิธีพิธากันเนี่ยครับพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องบักแหบ กับรจนาชาแนลให้ด้วยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ